ลูกคุณเคยร้องไห้ไม่ยอมตัดผมไหม วันนี้ดิวจิพาชิมอยู่กันที่ร้าน Kids Cuts Update สถานีตัดผมสำหรับเด็กชายวัยจินตนาการ สองถึงแปด ขวบ ร้านตกแต่งธีมอวกาศเหมือนยกทั้งจักรวาลมาไว้ที่สุรินทร์พร้อมของเล่นหยอดเหรียญเพียบเก้าอี้ตัดผมร้านนี้ก็สุดเฟี้ยวรับรองได้นั่งแล้วไม่อยากลุกแน่นอนวันนี้เรามาอยู่กับช่างโก้อีกแล้วตัวตึงประจำร้านที่จะทำให้เด็กๆติดก่อนจะทำการตัดก็ต้องบิ้วอารมณ์กันซะหน่อย
เหมือน กับ รับ วัน ช่าง ก่อน เชิบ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 
วันนี้ได้แบบได้รับเกียรติจากน้องสปายสุดหล่อมาดนิ่งของกูดิวจิ
หลาน
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยอยู่นิ่งๆหน่อย เดี๋ยวผมแหวงเริ่มมาก็ top form เลย
หลาน
กับกูเหมือนกันไม่มีผิดไม่เป็นไรช่างโก้เอาอยู่ว่าจะเป็นเด็กกลัวเด็กกังวลที่ไม่ชอบอยู่นิ่งได้มาสัมผัสกับบรรยากาศร้านทำให้น้องๆได้รู้สึกว่าเหมือนเป็นนักอวกาศตัวจิ๋วประกอบกับความใจเย็นและความขี้เล่นของช่าง
แต่ ไม่ เด็ก พอ ที่ ประ หรือจะเรียกว่าเพี้ยนจนเด็กๆต้องยอมก็ได้
หยอกหยอก
มาที่นี่รับประกันความสนุก
ไม่มีน้ำตาและไม่แหว่งแน่นอนบริการเพียง
ค่า
สองร้อย บาทเท่านั้นเปลี่ยนทรงผมธรรมดา
เปลี่ยน
ให้เป็นความเท่ของโลกแห่งจินตนาการมาสนุกกันได้ที่นี่เลย
มา
Kids Cuts Update ตัดผมเสร็จแล้วก็ปล่อยให้เล่นของเล่นกันซะหน่อยแค่นี้เด็กๆก็ได้ทรงผมใหม่สุดเท่พร้อมรอยยิ้มกลับบ้าน
แค่ พร้อม
ถ้าลูกคุณยังกลัวการตัดผมมาสัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษที่นี่ได้เลย
ท่าน ลอง